มึงอย่าห้ามกับไผ
สวัสดีค่ะเจ๊กร ลําเพลิน OFFICIAL ค่ะ ตอนนี้
มันมาละเขาห้ามเลย
<coughs> ทีมงานมาหอดแล้วค่ะเหลือแต่
นึกว่าละ
ทีมรถ
เฮ้ยนึกเลย ยืนไป
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนไลค์กดแชร์แล้วด้วยค่ะตอนนี้มาถึงแล้วทีมงาน ที่แยกหนองพระองค์ค่ะ บุรีรัมย์นะคะอำเภอลำปลายมาศค่ะ กล่องก็เป็นมุมมัว เอาถังน้ำมาเปลี่ยนเอาน้ำ น้ำหมูเขา ให้หมูตัวหนึ่ง บอกยี่กากนั่นน่ะ น้ำเป็นให้เจ้าภาพ
ยังเหรอใส่ดีกว่าเนี่ย
เฮ็ด
เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดอันนั่งสาวไทยตัวนี้
ผู้ใดลืมหมวก
หมดเลย
ผู้ใดลืมหมวกไปอาบน้ำวัน
เออนั่น เอามาบ่ล่ะ
ให้เขาเอามาให้อยู่ผู้ใดบ่มา
พ่อแหลมสิแกง
ตั้งแต่
เฮ็ดหยังนี่
ข่อยแม่เสียแม่หมวกกันเฮ็ด หมวกทหารข่อยแม่
เฮ็ดหยังก็ยัง
มันผู้ใดรักก็หมวก
มีของขาว
อยู่ต้องรถข่อย
ได้รักหมวกทหารข่อย
โอ้ยรถข่อย สงสัยอยู่หม่องเดียวว่ะเด้อ มองไปใส่ฟิล์มกรองแสงรถว่ะ
เนี่ยมาเถอะ
เจ้าอย่าไปเฮ็ดตอนใหญ่
บ่ได้ใหญ่เลยบัดเด้อ
มันสิได้ยังไงจะเห็นบ่อยู่ปากหมอเขียวลุ่มดึง
เนี่ย
แกงยังบอกว่าเตรียมเครื่องก่อน
ลุ่มลือ
ฟักสิล่ะ นี่ยังผูอยู่ฟักนี่หยัง
ขอบคุณพ่อนุ่มลวดอันนี้ ทีมโซเฟอร์บาท อายมากมาก
ไม่สายอากาศแดดเปรี้ยงเหรอค่ะ <coughs> ปีกายเลยมาครับฝนตก รถบัสก็มาฮอดคันหนึ่งแล้วค่ะ ทีมงานเวทีทันละมาฮอดค่ะ ตอนนี้มาฮอดละ ทีมงานอุปกรณ์ สุดเคียงเสียสุดสแตน
แล้วก็พวก
ทางออกที่ถอด
เนี่ยมันนุ่มแล้วความ หาเลยด่าไป
ลืมเลย
นุ่มนุ่มนุ่ม
มาเลย เนื้อของไปเนื้อทางกินไก่ก็ครับ
อู้หาใครจะดีนะ
มันคบไกลแล้ว
จะไอทำข้าว
ไก่ยังเดียว
ใส่เสื้อผ้าเขาบ่เอาหรอกคนบ่ใส่เสื้อผ้าเขาบ่ใส่เอา
โอ้ยร้ายมาก
บ่ทายเลยผมคือบ่ทายเลย
เขาบ่ให้บ่เขาบ่ให้ลง
ผมคือเราบ่ทายออกกูเด้
หาแปลงเราให้อยู่
ซื้อน้องน้ำค่ะเย็นสบายค่ะนี่ นี่กับวัดค่ะนี่
เบอร์ที่เปิดทางเบอร์มันจ้าให้หมูมาตัวหนึ่ง
อืม หมูใส่
ในทางทาง
หมูตัวหนึ่งจะก็ได้กินแต่หนังเขาหรอ
ต้มนะ ทันแล้วจะเอามีดมาปาดก่อนเอา
เออ
บอกผมบอกว่าพี่มาขึ้นแล้วเนี่ยจมเนี่ย มาขวาเอาชิ้นมาขึ้น
เอาเที่ยงกว่าบาทนี่
นี่
หนึ่งสอง สามสี่ถอยไปอีก
ไปไม่อีกพ่อใหญ่โอ้ยอันว่ารถบอดอีกรถบอดจอด
เขาจอดข้างหลังเลย
มึงสองคุณ ก็สองคุณนะ
นี่เลยเขาจอดห่มทั้งคนเลยมื้อนั้น
นะ มึงสองคุณ
ถอยมาอีกหน่อยนึงเจ้า นี่ คำนวณแล้วเราว่าถอยมาอีก นี่ดีเราคำนวณแล้วว่าถอยมาอีกแล้ว ไอ้ก้อนมันเป็น
เนี่ยบังต้นไม้นี่
เออแม่นความเรา
ได้ดอกรถน้อยเขาเลยจอดซุปเขาพูดเหมือน ไปจอดฟังศาลาห่างศาลา
เอาใส่เอาดาบมานี่บ่
นั่นต้นไม้น่ะเออต้นไม้นี่
เอานี่เนาะหมองต่อเฮานี่เนาะ
โอ้จำหอยรอได้ยัง โอ้จำพวกเขาเลย
นี่ก่อนเรื่องมาคือเดี๋ยวนะ
ก็ฝนบ่มื้อนี้บ่มีดอก
ให้คือไป
หึ
คือไป คือไป
ตัวไหน
ร้อนก็ว่าจะคือไป
จักโมงเหรอบ่
เออ คือเรียกจ้างมาคือว่า ความมันกล้าบอกแล้วกล้าแจ้ง
โอ้ย อิหยังล่ะ
ไปเฮ็ดห้างเด้ โอ้ยเดินถึงเอาอยู่ เอา เดี๋ยวไอ้อิ่มแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยครับ มีดอันนั้นเฮาเด้อยู่รถอันนั้นไหม มีดใหญ่ไหมเขาได้ดีเด้ล่ะ เออ พอ โอเค พอ พอแล้ว มันบ่ได้รถเนาะโอเคเลยล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ